นี่ฮะเพื่อนๆมุม street art สวยๆครับก็รอบเบตงก็จะมี มุมถ่ายรูป street art อย่างเงี้ยฮะเยอะแยะเลยนะครับเพื่อนๆ ก็มาเบตงแล้วก็อย่าพลาดครับผม นะฮะ สวัสดีครับทุกคนนะครับนี่ไง สะพานข้ามคลองแม่หวาดครับผม ก็ทริปวันนี้นะฮะ เดาง่ายครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะไป อำเภอ เบตงกันนะครับอำเภอ เบตงกันนะครับก็มาตามดูกันว่าวันนี้มี อะไรดีอะไรเด็ดที่เบตงกันนะครับก็เราจะ ไปสรรหามาให้เพื่อนๆชมกันนะครับก็เดี๋ยวที่แรกที่ต้องแวะครับก็คือสะพานข้ามคลองแม่หวาดครับตรงนี้เป็นเขื่อนบางลางนะผมไม่แน่ใจว่าข้อมูลถูกต้องไหมนะครับเพื่อนๆแต่ว่า ถ้าผิดพลาดประการใดก็เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกว่าเพราะว่าผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันเบตงนี่เป็นครั้งแรกครับ นะฮะนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันก็ขนาดบ้านอยู่ปัตตานีนะครับเพื่อนๆก็ยังไม่เคยมาโอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันตรงจุดนี้เดี๋ยวผม จะแพนกล้องให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ บรรยากาศสวยงามแล้วครับเพื่อนๆนี่ฮะ นี่ครับผมนี่เป็นสะพานข้ามคลองนะครับนี่ตรงนี้ครับ ตรงนี้เป็นสะพานข้ามคลอง นี่ครับ เดี๋ยวดูถนนว่างๆก่อนครับเพื่อนๆแล้วก็เราก็พุ่งไปตรงนู้นกัน นี่ครับ นี่เอาให้เห็นกันชัดๆเลยครับเพื่อนๆสวยมากครับ โอเคครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่เบตงวันนี้ก็มา ตามกันดูว่ามีอะไรทีเด็ดที่เบตงนะครับเพื่อนๆครับไปครับไปต่อครับเพื่อนๆ
ก็เส้นทางเดินทางไปเบตงนะครับ ก็ จากปัตตานีไปยะลา แล้วก็ไปถึงเบตงนะครับ เพื่อนๆก็ ประมาณ 167 กิโลครับผมนี่ฮะก็ระหว่างทางครับไม่มีเหงาครับผม สหาย biker เยอะแยะเลยครับ ก็ ขับตามกฎจราจรครับเพื่อนๆโค้งมันจะเยอะๆหน่อยครับ ก็ ขับตามกฎครับผมปลอดภัยแน่นอนฮะก็ ในวิดีโอนะฮะที่เห็นเป็นภาพเร็วๆนะครับก็คือผมไม่ได้ขับรถเร็วนะก็ขับประมาณ 60-80 กิโลเมตรนะครับก็ ผมเร่งวิดีโอเอาครับก็จะได้เป็นการ ล่นระยะเวลาในการชมคลิปของเพื่อนๆด้วยครับตรงจุดนี้ฮะ ข้างทางก็อากาศเย็นสบายเลยนะครับเพื่อนๆก็ถ้าเปิดกระจกมาได้ก็จะได้รับ ฟิล ธรรมชาติด้วยฮะเนี่ยฮะ นี่เราก็จะเจอป้ายเข้าเมืองแล้วครับผม นี่ครับก็ นี่ก็เข้าตัวเมืองเบตงแล้วนะครับตรงนี้จุดนี้ก็นั่นนะครับแลนด์มาร์คของเบตงเขาล่ะครับ หอนาฬิกาครับผมนี่เดี๋ยวผมจะวนหนึ่งรอบนะฮะเพื่อนๆก็ขับไป ชม ทิวทัศน์รอบๆตัวเมืองครับนี่ฮะ เราแวะชมกัน วันที่ผมมานะครับเพื่อนๆก็มีรายการวิ่งเทรลด้วยครับเพื่อนๆก็ นักท่องเที่ยวนักวิ่งก็จะเยอะครับก็ถือว่าคนเต็มเมืองแล้วครับเพื่อนๆ นี่แหละครับก็เรามาถ่ายบ้านเมืองแล้วก็ถ่ายบรรยากาศภายใน ตัวเมืองเบตงนะครับก็นี่ผมว่าคลาสสิกนะฮะเป็น บ้านตึก สไตล์ จีนโบราณหรือเปล่าผมไม่แน่ใจครับผมก็แต่สวยงามครับสวยงามถ่าย มาถ่ายรูปแนววินเทจได้ครับเพื่อนๆจุดนี้ครับนี่ฮะนี่ผมก็จะถ่ายเกือบ ตลอดทางเลยนะครับเนี่ยจุดเนี้ย นี่ครับรูปไก่เบตงครับ อลังการงานสร้างครับเพื่อนๆนี่ฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่ ศิลปินเขาวาดเนี่ยครับผมก็คิดว่าน่าจะเป็น เอกลักษณ์ขึ้นชื่อของเบตงนะครับก็ เนี่ยฮะเพื่อนๆเห็นไหมครับนั่นนะครับรูปข้าวมันไก่เบตงครับ นั่น แหละครับ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆครับ อยู่ตามซอกซอยครับเพื่อนๆก็เราก็ต้องเดินตามหากันครับเดินตามหาเดินตามถ่ายรูปกันครับ แต่รับรองว่าไม่ผิดหวังครับเพื่อนๆรูปภาพแต่ละ จุดแต่ละสถานที่นะฮะแต่ละกำแพงนะครับก็ สวยงามทุกมุมครับเราสามารถเดิน ทะลุกันได้ทุกซอกทุกซอยครับเพื่อนๆตรงนี้ฮะมันก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณหอนาฬิกานะครับ ตรงนี้เลยครับผม นี่ครับก็ลายแบบมินิมอลครับน่ารักน่ารักครับนี่ วันที่ผมมานะครับก็มี นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนี่ครับก็ ถือว่าสวยงามเลยครับศิลปินที่มาวาดนะครับ บ้านทุกบ้านให้ความร่วมมือนะครับเพื่อนๆก็ผมสังเกตดูก็มี รูป street art ตรงกำแพงทุก บ้านทุกหลังเลยครับเพื่อนๆก็ดีใจนะฮะที่ชาวเบตงก็ ยอม ให้มีจุดที่สวยๆอย่างนี้นะครับ เอาละครับทีนี้ก็ มาเดินทำเท่กันหน่อยครับเพื่อนๆ นี่ฮะเดินแอคอาร์ตกันหน่อยครับผม
ก็อยากได้รูปเก๋ๆครับ ก็ต้องเสี่ยงกันหน่อยฮะ ต้องระวังรถด้วยนะครับเพื่อนๆนี่ฮะนี่ฮะ นี่ street art เต็มเมืองเลยครับนี่ผมถ่ายให้ดูนะ นี่ครับ street art เต็มเมืองเลยครับนี่สวยๆด้วยครับนี่เพื่อนๆครับ แวะมาดูนะครับก็เบตง ห่างจากปัตตานี167กิโลครับผมไม่ไกลมากแล้วยังไงก็เพื่อนๆลองแวะมา เที่ยว นะฮะ ไปดูกันว่าวันนี้ตรงไหนมีที่น่าเที่ยวอีกนะครับ
แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ ข้าวมันไก่เบตงครับผมทีนี้เราก็มาลิ้มลองกันเนี่ยเพื่อนๆดูครับน่ากินไหมครับแต่ผมไม่กินหนังนะเพื่อนๆนะ ก็ สั่งมาแบบไม่ติดหนังครับ นี่ฮะ เดี๋ยว เราจะมาลองชิมกัน นะครับเขาบอกว่าไก่เบตงเป็นเอกลักษณ์ครับเพื่อนๆก็ เนื้อจะหนึบๆครับ มาเดี๋ยวผมจะ ชิมดู นะครับ นี่นะครับ ตรงจุดนี้ก็ อร่อยครับคำแรกครับ นี่ครับ ร้านที่ผมไป กินข้าวมันไก่เบตงเนี่ยฮะก็คือไม่ใช่ร้าน ไม่ใช่ร้านดังของเบตงนะครับก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่งนะครับก็คือร้านดังเนี่ยฮะคนเยอะมากเลย ผมก็เลยลอง หา ข้าวมันไก่เบตงบริเวณนั้นก็รสชาติดีเลยครับรสชาติอร่อยเลย นะฮะสมคำล่ำลือครับเนื้อไก่แน่นหนึบครับผม นี่ครับก็ อร่อยครับอร่อยครับเพื่อนๆครับแนะนำให้มาลองครับผม นี่ก็บรรยากาศช่วง เริ่มเย็นแล้วนะครับเพื่อนๆครับผมก็เดี๋ยวผมพามาเดินดู ตลาดโต้รุ่งตอนเย็น นะฮะตอนนี้ก็ อากาศกำลังสบายเลยครับเพื่อนๆตรงจุดนี้ครับผมก็เนี่ยฮะตัวอยู่ตรงข้ามนั่นเลยครับเป็นตลาดโต้รุ่งครับไปเราเดินเข้าไปดูกันครับเพื่อนๆ ของกินมีหลากหลายเลยครับเพื่อนๆครับผม มีหลายประเภทเลยครับเนี่ยน่ากินทั้งนั้นเลยครับเนี่ยข้าวเหนียวมะม่วงครับผม นี่ครับก็ตามตรอกซอกซอยครับ ของกินเพียบเลยครับผมไม่อดแน่นอนครับเพื่อนๆ ส่วนราคาก็ไม่แพงมากมายนะครับที่ ผมลองซื้อ มาชิมดูนะฮะก็ราคาก็เรททั่วไปครับ 35-40 บาทครับผมพิเศษก็50 บาทครับก็ประมาณนั้นฮะไม่ใช่ว่าจะราคาสูง แพงเกินจริงนะครับเพื่อนๆ นี่ก็เนี่ยครับน่ากินนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับนี่ ครับเพื่อนๆก็ ออกจากโต้รุ่งนะครับ ก็ผมก็จะไปเข้าที่พักครับ ก็ ที่พักค่ำคืนนี้ของผมก็คือ น้ำพุร้อนรีสอร์ทแอนด์สปาครับเพื่อนๆฮะเนี่ยก็ มาแช่เอาฤกษ์เอาชัยก่อนครับเพื่อนๆ ก็ คลิปนี้มัน จะดูยาวไปครับ ผมก็เลยจะซอยย่อยนะครับ เดี๋ยวฝากเพื่อนๆติดตามคลิปบ่อน้ำพุร้อนด้วยครับ ก็ละเอียดยิบเลยครับเพื่อนๆนะฮะ เดี๋ยวผมจะพามาดูรีวิวบ่อน้ำพุร้อนกันนะครับ ใน ตอนต่อไปครับเพื่อนๆฝากด้วยนะครับผม